อ่ะสวัสดีครับผู้ชม วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะ อ่าคันนี้ อ่ามาไกลจากกรุงเทพนะฮะเพื่อมาทำการ service เชิงป้องกันนะคันนี้เลขไมล์สองแสนสองแล้วนะครับผม อ่าวันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ก็จะมาทำหลายรายการเลยนะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนตัววาล์วน้ำเปลี่ยนตัวน้ำมันเกียร์ manual คันนี้เป็นเป็นเกียร์ manual นะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ซี เค พี ซี เอ็ม พี นะฮะเปลี่ยนตัวท่ออินเตอร์บนนะจากยางให้เป็น โลหะ เจ้าของรถแจ้งว่าเคยแตกมารอบหนึ่งแล้วนะก็ไม่อยากจะแตกอีกก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นโลหะเป็นงานอลูมิเนียมควันป้องนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเชิงป้องกันเลยอ่าก็คือในส่วนของเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องนะฮะ วันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้เขาจะเปลี่ยนตัวปั๊มน้ำมันเครื่องเป็นแบบปั๊มเฟืองด้วยเลยนะฮะ เปลี่ยนเป็นแบบปั๊มเฟืองด้วยเลยแล้วก็เปลี่ยนตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องนะฮะให้เป็นแบบปากยาวนะเพื่อการดูดน้ำมันเครื่องหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆได้เต็มที่นั่นเองก็เป็นการ service เชิงป้องกันนะป้องกันไว้ก่อนเพราะเลขไมล์คันนี้สุ่มเสี่ยงแล้วเพราะว่าเลขไมล์เยอะแล้ว สองแสนสองหมื่น แล้วนะฮะ ถ้ามันแตกปั๊มมันแตกขึ้นมานี่ก็เรื่องใหญ่นะมันทำให้ถึงขนาดเครื่องพังได้เลยนะเพราะฉะนั้นการ service เชิงป้องกันนะจะช่วย save รถแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายของตัวเจ้าของรถได้มากเลยนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้มีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำเครื่องแตกกันประจำหลายๆท่านคงได้รับรู้ทางสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วนะครับผมก็ถึงปัญหารุ่นนี้เพราะฉะนั้นการป้องกันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนั่นเองนะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถยนต์ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะ สองจุดสอง นะฮะตัวเกียร์ manual นะวันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ก็จะมา service หลายรายการเลยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น โลแล้วนะครับโดยประมาณนะฮะ อ่าก็จะมา service นะฮะหนึ่งละ service ตามรอบกับ service เชิงป้องกันด้วยนะฮะ service ตามรอบกับพวกน้ำมันเครื่องน้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเกียร์ นะฮะแล้วก็เปลี่ยนวาล์วน้ำอะไรพวกนี้เปลี่ยนเซ็นเซอร์นะฮะอ่าส่วน service เชิงป้องกันก็คือจะมาทำการเปลี่ยนตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะให้เป็นปั๊มเครื่องแบบเฟืองนะฮะปั๊มน้ำมันเครื่องแบบเฟืองอะไหล่โฟโมโคนะฮะเปลี่ยนเป็นแบบเฟืองของเดิมเป็นแบบใบพัดนะฮะที่มีปัญหาเรื่องใบพัดแตกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องนะให้เป็นแบบฝักบัวแบบปากยาวนะอันนี้ก็อะไหล่แท้ศูนย์โฟโมโคเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนตัว oil นะ oil เครื่องนะฮะ นะอันนี้ก็ของแท้ศูนย์อะไหล่โฟโมโคเหมือนกันนะฮะ เป็นการ service เชิงป้องกันนะป้องกันไว้ก่อนอย่าให้มันแตกอย่าให้มันพังในรถมันจะสร้างความเสียหายให้กับตัวรถ มากมายสร้างความเสียหายให้กับตัวเจ้าของรถที่ต้องมาเสียเงินนะ service นะตอนที่มันพังนะแล้วก็มีในส่วนของตัว ท่อน้ำมัน power นะตัวที่ต่อจากตัวกระปุก power เข้าปั๊ม power อ่ะมันแตกนะฮะอันนี้ก็เจอแตกบ่อยอยู่แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวท่ออินเตอร์บนนะเป็นงานอลูมิเนียมก้อนป้องนะเพราะว่า ของเดิมเจ้าของรถแจ้งว่าเคยแตกมาแล้วนะครับผมนะฮะ